ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มคนดูไลฟ์สดบนแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธียังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะผมจะอยู่ขวามือด้านบนโน้สมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับอย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะผมสำหรับใครนะผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะผมก็สามารถลงทะเบียนบัญชี Gmail ได้เลยครับผม พอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยครับ หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะผมให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับ เลื่อนๆเนี่ยผมเพิ่มคนดู live stream นะครับ ในส่วนของบริการเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกนะครับ ก่อนสั่งซื้อนะผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับผมในส่วนลิงก์นะผมให้เราไปที่หน้า live stream สดของเรานั่นเองนะครับผม กด Copy ลิงก์มา หรือว่ากดที่ 3 จุดนี้ก็ได้ครับผมคัดลอกลิงก์ วางเลยครับในส่วนจำนวนนะผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มคนดู live stream ของเรานั่นเองนะผมเอาสัก 10 คนละกันนะครับผม ขั้นต่ำ10 คนนะผมสูงสุด 100,000 คนนะครับผมถือว่าเยอะมากๆเลยนะผม พอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนี่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะผม 0.8 บาทนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะผมราคาไม่ถึง 1 บาทเลยนะครับ แล้วก็กดส่งไปเลยครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้ผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับสถานะก็ขึ้นนะผมว่ารอดำเนินการนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์ live stream สดของเรานั่นเองนะผมนี่ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะผมนี่ก็จะเป็นปริมาณที่เราเพิ่มยอดคนดูไปนั่นเองนะครับสำหรับใครนะผมที่ยังไม่มีเครดิตหรือว่ายังไม่ได้เติมเงินนะผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR code นะผมแล้วก็มี True Money Wallet นะครับผม สำหรับใครนะผมที่เติมเงินผ่าน QR code นะผมรับโบนัสเพิ่ม 5% เลยนะผมเมื่อเติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ True Money Wallet ก็มีเหมือนกันนะครับผมได้รับโบนัสเพิ่ม 2% เลยนะผมเมื่อเติมเงิน 1,000 บาทเหมือนกันนะผมถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะผมก็ติดปัญหาต่างๆนะผมเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับ เพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพให้แอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะ add ไลน์ตรงขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน QR code มาแบบนี้นะครับ แอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับผม ในส่วนของเมนูบริการนะผมเข้ามาดูกันได้นะผมมีให้เลือก rate และราคากันเลยทีเดียวนะครับผมส่วนขวามือนะผมก็จะเป็นรายละเอียดของ rate ราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ก็เป็น rate ราคาของบริการนั้นๆนะครับผมนี่ครับ เขียวๆสำหรับใครนะผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะผมให้มันเลื่อนตรงด้านบนนะผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram นะครับผมYouTube Telegram นั่นเองครับผม Facebook ก็จะมีเพิ่มถูกใจโพสต์รูปภาพนะผมเพิ่มไลค์โพสต์อิโมจินะครับผมเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับ นี่ก็จะเป็นบริการที่เราใช้นะผมเพิ่มคนดู live stream นะครับผม S1 นะครับ สำหรับใครนะผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนนะผมเข้ามาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ ทางเว็บไซต์เขาก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% เลยนะผมเพียงแค่กด Copy Link ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้า live stream สดของเราเลยว่าคนดูของเราขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้2คนนะครับผม เพียงแค่กด refresh 1ครั้งนะครับนี่นะผมยอดคนดูของเราขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมใช้เวลาไม่ถึง10นาทีเลยนะครับ สำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPE SMM ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ